สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 153 นะคะ ข้อที่ 2 เขาให้เด็กๆระบายสีแสดงเศษส่วนแล้วก็หาผลบวกค่ะ เศษ2ส่วน4หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าระบายสี2ส่วนจากทั้งหมด4ส่วนนั่นเองค่ะ ครูก็ระบายเลย2ส่วนนี้คือ เศษ2ส่วน4สีเขียวต่อไปบวกด้วยเศษ1ส่วน4เศษ1ส่วน4ก็คือระบายสี1ส่วนจากทั้งหมด4ส่วนค่ะ หนูก็ระบายเลยเศษ1ส่วน4เนี่ยคุณครูจะให้เป็นสีแดงนะคะ ทีนี้เด็กๆจะต้องนำเศษ2ส่วน4บวกด้วยเศษ1ส่วน4ค่ะ หนูก็นับช่องที่ระบายสีเลย มีกี่ส่วนคะ มี3ส่วน หนูก็เขียนเลย3เศษ3ส่วนเท่าไหร่คะ ส่วนมันเป็นส่วน4เหมือนกันคุณครูบอกแล้ว ถ้าสมมุติว่า ตัวส่วนเหมือนกันเนี่ยนำมาแค่ตัวเดียวก็คือ4เทคนิคในการทำข้อนี้นะคะเด็กๆ ถ้าเขาไม่มีรูปภาพให้เด็กๆเนาะ หนูสังเกตดูที่ตัวส่วน ตัวส่วนเป็น4กับเป็น4เหมือนกัน หนูนำตัวเศษมาบวกกันเลย 2บวกกับ1ได้3ก็จะได้เป็นเศษ3 ส่วนตัวส่วนก็ยังคงเดิมก็คือส่วน4 ฉะนั้นข้อนี้เด็กๆก็จะสรุปคำตอบได้ว่าเศษ2ส่วน4บวกเศษ1ส่วน4ได้เศษ3ส่วน4นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่2 เศษ4ส่วน7มีความหมายว่ายังไงคะ มีความหมายว่าระบายสี4ส่วนจากทั้งหมด7ส่วน ระบายไปเลยค่ะเด็กๆ ข้อนี้คุณครูจะให้เป็น สีเขียวนะคะ คุณครูระบายได้แล้วนี่คือเศษ4ส่วน7ต่อไปเศษ3ส่วน7เศษ3ส่วน7คุณครูจะระบายเป็นสีแดงนะคะ หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าระบายสี3ส่วนจากทั้งหมด7ส่วนนั่นเองค่ะ เด็กๆได้แล้วหนูก็นับช่องเลย ได้กี่ช่องคะได้7ช่องก็คือเป็นเศษ7ส่วน7เหมือนกันเอามาแค่ตัวเดียวค่ะ ก็จะได้เศษ7ส่วน7คุณครูบอกแล้วว่าถ้าตัวเศษกับตัวส่วนเป็นตัวเดียวกัน จะมีค่าเท่ากับ1นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ เศษ2ส่วน5มีความหมายว่าระบายสี2ส่วน จากทั้งหมด5ส่วน ได้แล้วนะคะ เศษ2ส่วน5ต่อไปเศษ2ส่วน5อีกเหมือนกัน ก็คือระบายสีไป2ส่วนจากทั้งหมด5ส่วน เสร็จแล้วค่ะ หนูนับส่วนที่ระบายสีบวกกันเลยค่ะ มีกี่ส่วนคะ มี4ส่วน จากทั้งหมดเท่าไหร่จากทั้งหมด5ส่วน เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อนี้หนูก็จะมาสรุปได้ว่าเศษ2ส่วน5บวกเศษ2ส่วน5เท่ากับเศษ4ส่วน5นั่นเองค่ะ ต่อไปเศษ3ส่วน8บวกด้วยเศษ4ส่วน8เศษ3ส่วน8เนี่ยก็คือระบายสี3ส่วน จากทั้งหมด8ส่วน ต่อไปเศษ4ส่วน8ก็คือระบายสี4ส่วน จากทั้งหมด8ส่วน นับส่วนที่ระบายสีค่ะ มีทั้งหมด7ส่วนใช่ไหมคะ เด็กๆก็ได้แล้วเศษ7ตัวส่วน เป็น8เหมือนกันนำมาเพียงแค่1ตัวค่ะ ข้อนี้ได้แล้วหนูก็จะสรุปได้ว่าเศษ3ส่วน8บวกด้วยเศษ4ส่วน8เท่ากับเศษ7ส่วน8นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่5ค่ะเด็กๆ เศษ2ส่วน10คือระบายสี2ส่วนจากทั้งหมด10ส่วน บวกด้วยเศษ8ส่วน10ก็คือระบายสี8ส่วนจากทั้งหมด10ส่วนใช่ไหมคะเด็กๆหนูก็นำส่วนที่ระบายสีมาบวกกันเลยจัดเป็นทั้งหมดกี่ส่วนคะ นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็น10ส่วนก็เป็นเศษ10ใช่ไหมคะ ต่อไปตัวส่วนเป็น10เหมือนกันนำมาแค่ตัวเดียวค่ะ ก็จะได้ส่วน10 10ส่วน10นะคะ ผลลัพธ์ของข้อนี้มาสรุปคำตอบค่ะเด็กๆ เศษ2ส่วน10บวกด้วยเศษ8ส่วน10จะเท่ากับเศษ10ส่วน10หรือเท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้าตัวเศษกับตัวส่วนเป็นตัวเดียวกันจะมีค่าเท่ากับ1นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่6ข้อสุดท้ายแล้วเศษ1ส่วน5คือระบายสี1ส่วน จากทั้งหมด5ส่วน เศษ4ส่วน5คือระบายสี4ส่วน จากทั้งหมด5ส่วนนั่นเองค่ะ ได้แล้วทีนี้เด็กๆนำช่องที่ระบายสีมาบวกกันเลยค่ะ ได้กี่ส่วนคะได้5ส่วน ก็คือเศษ5ตัวส่วน5นำมาเพียงตัวเดียวค่ะ เสร็จแล้วหนูก็จะสรุปคำตอบได้ว่า เศษ1ส่วน5บวกด้วยเศษ4ส่วน5จะเท่ากับ5เศษ5ส่วน5นั่นเอง ครูบอกแล้วว่าถ้าตัวเศษกับตัวส่วนเป็นตัวเดียวกัน จะมีค่าเท่ากับ1นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วหน้านี้ง่ายมากเลยค่ะ